9. อสังขตสังยุต 1. ปฐมวรรค หมวดที่ 1 1. กายคตาสติสูตร ว่าด้วยกายคตาสติ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอสังขตธรรม สิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้ และทางที่ให้ถึงอสังขตธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อสังขตธรรมคืออะไร คือความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ และความสิ้นโมหะ นี้เราเรียกว่าอสังขตธรรม ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือกายคตาสติ นี้เราเรียกว่า ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม อสังขตธรรมเราได้แสดงแล้ว และทางที่ให้ถึงอสังขตธรรมเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายอย่างนี้ กิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์ พึงอาศัยความอนุเคราะห์กระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราก็ได้กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจ อย่าประมาท อย่าได้มีความร้อนใจในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนสำหรับเธอทั้งหลายของเรา กายคตาสติสูตรที่ 1 จบ 2. สมถวิปัสสนาสูตร ว่าด้วย สมถะและวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอสังขตธรรมและทางที่ถึงอสังขตธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อสังขตธรรมคืออะไร คือความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ และความสิ้นโมหะ นี้เราเรียกว่าอสังขตธรรม ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือสมถะและวิปัสสนา นี้เราเรียกว่า ทางที่ถึงอสังขตธรรม ละถึง สมถวิปัสสนาสูตรที่ 2 จบ 3. สวิตักกะสวิจารสูตร ว่าด้วย สวิตักกะสวิจารสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือสวิตักกะสวิจารสมาธิ สมาธิที่มีวิตกวิจาร อวิตักกะวิจารสมาธิ สมาธิที่ไม่มีวิตกมีเพียงวิจาร อวิตักกะอวิจารสมาธิ สมาธิที่ไม่มีวิตกวิจาร นี้เราเรียกว่าทางที่ถึงอสังขตธรรม ละถึง สวิตักกะสวิจารสูตรที่3จบ 4. สุญญตสมาธิสูตร ว่าด้วยสุญญตสมาธิ ภิกษุทั้งหลายทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือสุญญตสมาธิ สมาธิพิจารณาความว่าง อนิมิตตสมาธิ สมาธิพิจารณาธรรมไม่มีนิมิต อปนิหิตสมาธิ สมาธิพิจารณาธรรมไม่มีความตั้งปรารถนา นี้เราเรียกว่าทางที่ถึงอสังขตธรรม ละถึง สุญญตสมาธิสูตรที่4จบ 5. สติปัฏฐานสูตร ว่าด้วยสติปัฏฐาน ภิกษุทั้งหลายทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือสติปัฏฐานสี่ นี้เราเรียกว่า ทางที่ถึงอสังขตธรรม ละถึง สติปัฏฐานสูตรที่5จบ 6. สัมมัปปธานสูตร ว่าด้วยสัมมัปปธาน ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือสัมมัปปธานสี่ นี้เราเรียกว่าทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม ละถึง สัมมัปปธานสูตรที่6จบ 7. อิทธิปาทสูตร ว่าด้วยอิทธิบาท ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คืออิทธิบาทสี่ นี้เราเรียกว่าทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม ละถึง อิทธิปาทสูตรที่7จบ 8. อินทริยสูตร ว่าด้วยอินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คืออินทรีย์ห้า นี้เราเรียกว่าทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม ละถึง อินทริยสูตรที่8จบ 9. พละสูตร ว่าด้วยพละ ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือพละห้า นี้เราเรียกว่า ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม ละถึง พละสูตรที่9จบ 10. โพชฌังคสูตร ว่าด้วยโพชฌงค์ ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คือโพชฌงค์เจ็ด นี้เราเรียกว่า ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม ละถึงโพชฌังคสูตรที่10จบ 11. มัคคังคสูตร ว่าด้วยองค์แห่งมรรค ภิกษุทั้งหลาย ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรมคืออะไร คืออริยมรรคมีองค์8นี้เราเรียกว่า ทางที่ให้ถึงอสังขตธรรม อสังขตธรรมเราได้แสดงแล้ว และทางที่ให้ถึงอสังขตธรรมเราได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายอย่างนี้ กิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์ พึงอาศัยความอนุเคราะห์กระทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราก็ได้กระทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าได้มีความร้อนใจในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนสำหรับเธอทั้งหลายของเรา มัคคังคสูตรที่11จบ ปฐมวรรคแห่งสังยุตจบบริบูรณ์ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. กายคตาสติสูตร 2. สมถวิปัสสนาสูตร 3. สวิตักกะสวิจารสูตร 4. สุญญตสมาธิสูตร 5. สติปัฏฐานสูตร 6. สัมมัปปธานสูตร 7. อิทธิปาทสูตร 8. อินทริยสูตร 9. พละสูตร 10. โพชฌังคสูตร 11. มัคคังคสูตร